ดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ หามุมปลูกทุเรียนในสวนครับ ผลไม้ที่เราอยากกินเนาะ เนื่องจากว่า เราปลูกไม้ป่าเต็มไปหมดแล้วครับเพื่อนๆเนาะ ก็เลยจะหามุมที่ปลูกนะครับ เราก็เลยเลือกได้มุมใต้ต้น นี่ครับตะขบเนี่ยนะครับผมตะขบเขามีอายุของเขาอยู่เนาะนะครับ อันนี้ก็ปลูกมาแล้วประมาณ2 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะตายแล้วล่ะนะครับ เราก็เลยเลือกจะเอาทุเรียนลงตรงนี้แหละนะครับเนาะลงข้างๆต้นตะขบให้เขาเป็นร่มให้ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ศูนย์กลางระหว่างต้นไม้ใหญ่ต่างๆพอดีเลยเนาะนะครับ วันนี้นะครับเราจะปลูกทุเรียนนะครับ บนสวน2 ไร่ที่เราเคยปลูกแล้วได้ผลดีนะครับ คือปลูกแบบไม่เอาถุงออกนะครับเพื่อนๆเนาะ มาดูกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยพอเราไม่เอาถุงออกปั๊บเราเอาถุงออก หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่ปรากฏก็คือต้นเขาก็ช้ำอยู่เนาะวันนี้ก็กรีดเผื่อเอาออกได้เลยเนาะเพื่อนๆ อันดับแรกนะครับ ต้นถุงก่อนครับผม โอ้นี่ครับเจอรากขดแล้ว เขาบอกว่าถ้าตัดรากขดออกเนี่ย ทุเรียนจะเจริญเติบโตดีนะครับ นี่ครับผม ตัดออกแล้วครับ ได้เอารากขดออกแล้วครับ ตั้งเลยครับ อ้าวหลุดออกเลย อันนี้นะครับเราพึ่งนะ เอา ดินใส่เข้าไปนะเพื่อนๆเนาะนะครับแล้วก็ปรากฏว่ารากขดก็ทะลุลงใต้ก้นถุงแล้วนะครับแปลว่าเขาเจริญเติบโตดีมากนะครับทุเรียนพันธุ์นี้คือทุเรียนพื้นบ้านนะครับเพื่อนๆพื้นบ้านทางภาคใต้นะครับ พอจะปลูกอย่างนี้เนาะบ้านพันไม้พอเพียงก็จะทำอย่างนี้นะครับ ก็คือฝังถุงไว้บริเวณนี้แหละ ถุงก็แค่ห่อ ม้วนเล็กๆนะครับม้วนให้มันเล็กๆแล้วก็ฝังเอาไว้ มีเพื่อนๆหลายคนก็ถามทำไปทำไมอ่ะ <laughs> ก็คือ ลดขยะนะครับเนาะ จะได้ไม่เป็นเอาไปเป็นขยะที่อื่นนะครับก็ฝังลงตรงนี้แหละเพราะยังไงพืชที่เราปลูกเนี่ยจะอยู่ที่นี่ระยะยาวอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่เป็นขยะของที่อื่นเนาะนะครับ มาขออนุญาตหาดินแล้วครับ หญ้าเยอะมากครับ เดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อน ผมบอกว่า เขาก็ต้องการ พวกอินทรีย์วัตถุพวกนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องย่อยสลายแล้วหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่เราก็จะถมอยู่แล้วล่ะ สูตรการ ทำร่มให้ทุเรียนนะครับเพื่อนๆเนาะ บางท่านก็บอกว่า ทำร่มให้ซะหน่อยนะครับบางท่านบอกไม่ต้องทำร่มให้ปลูกได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเราก็ ทำทั้งสองอย่างครับ นี่นะครับ เสมอกับต้นเดิม เสมอกับขอบถุงนะครับ ทำโพนประมาณนี้ก่อนนะ นี่นะครับ ปลูกทุเรียนนะครับ ดินทรายเนาะ โดยใช้ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านภาคใต้นะครับ ง่ายๆสไตล์บ้านพันธุ์ไม้พอเพียงนะครับ เป็นการปลูกทุเรียนแบบผิวดินนะครับ เพื่อนๆเนาะเรายกข้อขึ้นไปนะครับ ให้เสมอกับดินเดิมอย่างนี้นะครับ นี่ครับเรามา ดูความคืบหน้าติดตามการเจริญเติบโตกันครับ วันนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หอบเหมือนกันนะเนี่ย